กันนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเอาเฮ้
เย้ โอ้ย
ตอนนี้มเหสวนครับได้มาตั้งเป็นกลุ่ม ตั้งตัวเองเป็นโจรครับปล้นที่โน่นจี้ที่นี่ หากินเลี้ยง ลูกน้องและตัวเองพร้อมด้วยที่นี่ หากินเลี้ยง ลูกน้องและตัวเองพร้อมด้วยราชธิดา
เอ๊ มาแล้วครับเฉลิมรัตน์ เฮ้ย
ช้ามาเลยหนุ่ม เอ็งได้ไปไหนหรือเปล่า
ผมจะรีบกลับบ้านผม
นี่คือการปล้น มีของมีค่าทำสินเงินทองส่งมาให้หมด
จะมาปล้นผมเหรอ ลุงใส่ทองเส้นขนาดนั้นยังจะมาปล้นผมอีกผมไม่มีตังค์หรอก
ไม่มี
ไม่มี
ก็ดีตายง่ายดิจัดการมันวะ
เฮ้ย ฆ่าไว้หมดเลย โอ้ เฮ้ มาเลย ลงมา โอ้ เฮ้ สู้ไม่ได้ครับ ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
เสียงร้องของเฉลิมรัตน์
ช่วยเราด้วย
ทำให้
เฉลิมรัตน์
ราชบุตรศรีสุชาติครับจำได้ครับ
เฉลิมรัตน์ ช่วยด้วย
อ้าวเฮ้
โอ้ เฮ้ ไป
จริงๆอย่างนี้สิวะ
มาสิวะ
เมื่อดาบต่อดาบประทะครับสร้างความตกใจกับมเหสวนครับ
แต่หรือเปล่าเจ็บ บอกแล้วอย่าไปแย่งผู้หญิงเขา
ดาบประดาบประทะดาบก็รู้ทราบทันที วันนี้เป็นดาบนาพรี
มึงมาทำไม
จึงเกิดมี ความเชื่อ
ไม่ให้มามันเป็นโจร ยังปล้นอยู่เลยน่ะ ระวังตัวด้วย ไอ้นั่นคงแก่แล้วหนวดขึ้นเลย นั่นหนวดมันกูจะกลัวหรือกูจะขำดีเนี่ย
วันนี้เป็นดาบนาพรี
รู้จักด้วยเหรอ
จึงเกิดมี
หลบ
ความเชื่อ
เล่น
เราอยากจะออก ปากถาม ทำไมทั้งงามทั้งรอ
อย่าเข้ามาเลย
หรือติดแม่ ติดพ่อ หรือเป็นจากน้อง จากเนื้อหรือเป็นลูกไม้ ที่ไกลต้น ที่ล่วงหล่นจากเครือ
ระวังตัวนะเพื่อนมันเป็นโจรนะ
ทำไมกลัวมัน
มองดูนางโจร มเหสวน
โอ้ นางโจรพ่อมึงอะดิ
เฮ้ยอะไรวะ
มันมันเป็นขุนโจร
ปากคอเลาะร้าย ผู้หญิงผู้ชายเนี่ย
กู กูไม่ได้ตั้งใจมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
ทำไม
รูปร่างกูพาไป
นี่
หวานเหลือเกิน
เข้ามา
มองดูขุนโจร มเหสวนรูปร่างเขาควรเคารพ เมื่อตาต่อตา มาประสบ แทบค้นไม่พบ ว่าเป็นเสือมองดู อารมณ์อรวย เสมือนเคยช่วยเหลือกัน เหมือนเรานี้ กับเขานั้นเคยมีสัมพันธ์ช่วยเหลือ ดูเป็นผู้ใหญ่ ที่อ่อนโยนทำไมมีเชื้อโจรมาเจือง
ไม่ใช่เรื่องของเจ้าเลย
มาเป็นโจร โจรทั้งกลุ่มเลย เราถอยไม่ได้ นี่คือเพื่อนของเรา
พวกท่านก็ถอยออกไป
ระวังตัวด้วย เอาเลยเพื่อนสีสุชาติเพราะมันไม่ใช่ญาติข้างใน พวกมึงเป็นโจร ด้วยนิสัย ไม่มีอะไร น่าเชื่อ ตอนที่ข้าสู้กับมัน
ทำไมเพื่อน
แม่พวกมึงไล่ฟันไล่ตีข้ากูมีดาบน้ำพี พวกมึงไม่มีทางเรือ
เข้าไปสิวะ
กูขอสู้ กับมึงอีกสู้แบบถึงพริกถึงเกลือ
ระวังตัวด้วย
ไอ้ตัวเล็กฆ่ามัน
ขามัน เก่งนักเข้ามาเลย
เพื่อนไม่ต้องเดี๋ยวเราเอง
ระวังตัวนะเพื่อน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ฮะ เหลือเหลือสิงแก้ว เหลือสิงแก้ว
เสียสวน
ช้าก่อนเพื่อนไม่ต้องตาม ไม่ต้องตามไป แค่นั้นมันก็ตายแล้ว
เจิบรัต คุณโจ้เมสวน
ไอ้โจรเนี่ยมันเล่นลิเกไงวะ
เห็นเหตุสิงแก้วที่เราติดตัวมาเหมือนเขารู้จักเรามาก่อนเลย
ข้าเพื่อน มันไม่รู้จักเพื่อนหรอกมันเป็นโจร
เขารู้จักในสิงแก้วด้วย
เพื่อน เพื่อนฟังฉันบ้างสินี่เอาอย่างนี้ดีกว่าเพื่อนไปยังไงมายังไงถึงมาที่นี้ได้ฮะ
เฉิมรัต
ว่าไง
ถ้าเกิดเล่าตอนนี้เรื่องมันคงยาวแน่แต่เราขอบอกเพื่อนก่อนว่าเราสิงตุชาติไม่ใช่เป็นสามัญชนคนธรรมดาเราคือราชบุตรแห่งเวียงฟ้านคร
เพื่อนเป็นเจ้าเหรอ
ใช่ฉันเพิ่งรู้ความจริงแม่เล่าให้ฟัง จุดประสงค์ที่มาในวันนี้ ต้องการเดินทางเข้าสู่ศิลานครเพื่อตัดหัวสุรศรีไปฆ่าพ่อเราตาย
ตัดหัวไอ้สุรศรี
ใช่เราอยากได้ความช่วยเหลือ
เอาอย่างนี้ เพื่อนมากับฉันรับรองได้ตัดหัวไอ้สุรศรีแน่ ไป
พูดจริงหรือเปล่าเนี่ย
พูดจริงนี่
พูดแปลกๆงั้นเราตามเข้าเมืองไปก่อน
ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
ชมการแสดงต่อไปครับ